ไม่เด้ง นี่กดลงหนึ่งก็ค้างอยู่ สามก็ค้างอยู่ครับ ขึ้นนะ ไม่ลงเนี่ย ก่อนรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ฝุ่น เยอะแยะเลยครับ โอ้ ขา เป็นสนิมหมดเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องถอดมาดูครับ ดูแล้วนะครับ คงต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับตรงนี้ ก่อนที่จะทำการถอดตัวนี้นะครับ ปัจจีออกเรา ต้องจำสายแต่ละเส้นให้ได้นะครับ ว่าสายแต่ละเส้นอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ จะถ่ายรูปไว้หรือจะเขียนเป็นจุดไว้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ใช้หัวแรงนะครับ ปัดจีออกเลย ครับ หลังจากที่เรา ได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเก่านะครับ ก็ทำการถอดปุ่มกดออกนะครับ ก็มาใส่ตัวใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ จากเสร็จแล้วเราก็ ยึดน็อตเลยครับ จะได้ง่ายต่อการทำงานนะครับ หลังจากที่ใส่ น็อตเรียบร้อยครับหมุนน็อตล็อกเรียบร้อยแล้วก็เริ่มต่อสายกันเลยนะครับ หลังจากต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะครับว่าสายไฟมันถึงสะพานไฟถึงกันหรือเปล่านะครับ เริ่มจากเบอร์หนึ่งครับ หนึ่งใช้ได้ สองใช้ได้ สามใช้ได้ โอเค ก็ตรงนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เพราะว่าจะมี ปุ่มกดบางตัวนะครับ จากที่เคยเจอมาเวลาเราใส่เสร็จบางทีประกอบเรียบร้อย พอมาเปิดอ้าวใช้ได้เป็นบาง บางจุดนะครับ ก็เลยต้องเช็คก่อนก่อนที่เราจะประกอบนะครับ จะได้ไม่ต้องถอดหลายครั้งนะครับ นี่หลังจากเสร็จแล้วเราก็ประกอบกลับคืนนะครับ ใส่น็อตเรียบร้อยก็ ลองดูนะครับคราวนี้ เสียบปลั๊กแล้วเปิดดูครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามเรียบร้อยครับ ใช้ได้ทั้งหนึ่ง สอง สามนะครับ ตอนนี้ก็ อาการก็คือปุ่มค้างนะครับที่เราทำการเปลี่ยนกันนะครับปุ่มค้างกดแล้วไม่เด้งนะครับ ก็เปลี่ยนปุ่มกดใหม่เลยนะครับตัวนี้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ